สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่อง One Day with yun เรื่องวุ่นๆของเจ๊กที่นั่นเองนะคะ สวัสดีวันฝนตกนะคะ วันนี้ก็ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ จริงๆก็ตกแต่เมื่อคืนละนะคะ ไม่รู้ว่าสมุทรปราการบ้านเราจะเป็นยังไง แต่เห็นข่าวว่าน้ำท่วมมานะคะ ก็บ้านเราก็ท่วมเช่นกันนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่เป็นวันอาทิตย์สบายๆนะคะ ปกติวันอาทิตย์เนี่ยยุ่นก็จะ มี plan นะคะทำนู่นทำนี่เคลียร์ของอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูแบบว่า แกะกล่องนะคะ แกะพัสดุละกันนะคะ เพราะว่าก็ปกติตัวยุ่นเองเนาะเหมือนทุกคลิปที่บอกนะคะ เราทำงานเกี่ยวกับทางด้านแบบพวก Marketing นะคะ Social Media Influencer ก็จะมีแบรนด์นะคะ ที่แบบส่งของมาให้เรารีวิวนู่นนั่น เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปแกะดูว่ามีแบรนด์ไหนส่งมาให้เราบ้างนะคะ แล้วก็ระหว่างก่อนที่เราจะไม่ใช่ระหว่างสิ ก่อนที่เราจะไปแกะนะคะ ตอนนี้แบบหน้าสดมากนะคะ ไม่ไหวนะคะ ได้อยู่ไหมนะคะ มาแบบหน้าสดทักทายแบบหน้าสดนะคะ ก็ขอแต่งหน้านิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกด้วยนะคะว่า everyday look ช่วง work from home นะคะ เราแต่งหน้าแบบไหนนะคะ ใสๆนะคะ แบบไม่รุงรังนะคะ ก็เดี๋ยวพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรดาของที่ มีทั้งส่งให้แล้วก็ มีทั้งที่แบบเราสั่งเองนะคะ นะบางอันก็ เขาส่งให้เนาะ บางอันเขาก็แบบว่า เออเอามาให้ลองอะไรเงี้ยนะคะ อย่างอันนี้เป็นตัวที่สั่งเองนะทุกคนนะคะ ก็เป็นตัวเครื่องพ่นไอน้ำนะคะ สั่งมาจาก น่าจะ Shopee อันเนี้ยนะคะ ก็เห็นรีวิวนะ ก็อยากแบบว่า พ่นน้ำพ่นละอองน้ำกับเขาบ้างนะคะ อันนี้เพิ่งมาเลยนะคะ แกะแล้วก็เอามารวมกับเพื่อนๆนี่แหละเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นแบรนด์ของเกาหลีนะ นะก็เดี๋ยวเราจะไปแกะทั้งหมดนี้เลย จะเริ่มแกะกล่องนะคะ เดี๋ยวมาแต่งหน้าก่อนนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย นะ แบบหน้าสดมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราแต่งหน้าก่อนนะ แบบเร็วๆนะคะ ก็มาอันนี้คือลงแบบว่าพวก โทนเนอร์เซรั่มนะคะครีมบำรุง day cream ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทากันแดดนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากกันแดดไปแบบแต่งหน้าง่ายๆ ปกติยุ่นจะแต่งแต่งแบบห้านาทีแล้วเสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่างแรกนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวที่เราจะเอาไว้ทานะคะ เป็นกันแดดนะคะ Artistry นะคะ Phyto ยู วี Protect นะคะ อันนี้จะเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะคะ พี เอ สี่ บวกด้วยกัน คือใช้ทุกวันนะ ถึงแบบ คือยุ่นเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าถึงไม่ออกไปไหนก็จะใช้กันแดดนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากมันจะกันพวกแบบพวกแสง ยู วี แล้วเนี่ย คือชอบนะคะที่เขาอะมีความแบบว่าป้องกันแสง blue light พวกแบบมาจากมือถือแท็บเล็ตทีวี iPad อะไรเงี้ยนะคะ ก็เนี่ยอันนี้จะเป็นแบบ texture เนื้อครีมเขานะนะคะ จะทาประมาณนี้แหละนะคะ จะทาประมาณแบบว่าสองข้อนิ้วอะทุกคนสองข้อนิ้วนะคะ ก็เดี๋ยวทาเลย เพราะว่า texture เขาอะมันเหมือนโลชั่นอะ เออมันคล้ายๆกับโลชั่นแต่มันไม่ได้แบบมีความหนืดความหนักใดๆนะคะ น้ำก็จะซึมไวมากนะ กลิ่นแบบนางดีอะ มันไม่ได้กลิ่นแบบเคมีใดๆนะแบบเออกลิ่นเบาๆละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นี่ แห้งแล้วนะคะซึมเข้าไปในผิวแล้วนะคะก็ ก็จะเป็นคนที่วอร์มมือเสร็จปุ๊บก็แบบว่าเออเนี่ยเอามาทาคงทาคอด้วยนะคะอีกอันนึงก็คือเป็นคนที่แบบว่า แต่งหน้าเนี่ยคือมันอยากแบบว่า tone up หน้าขึ้นมาอีกอีกแบบสว่างอีก step นึงอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะก็คือจะเป็น Artistry Idea Radiant นะคะก็คือเป็นกันแดดเหมือนกันแหละแต่ว่ายุ่นอ่ะจะเอาตรงนี้นะคะเอามาแบบว่าสำหรับแบบว่าทาพวกโหนกโหนกแก้มหน้าผากสันจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะก็ตัว texture ของเขาเนี่ยจะเป็น liquid คล้ายๆ liquid อะนะคะมันจะมีความแบบว่าเหลวกว่าตัวเมื่อกี้นะคะก็จะ tap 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 ไปนะคะซึ่งอันเนี้ยแบบเราถ้าเกิดแบบคนที่เป็นสาวก Artistry อ่ะคือต้องบอกเลยว่าข้อดีของตัวเนี้ยที่แบบเราชอบนะเพราะว่าน้องอ่ะสามารถที่จะแบบว่าทาทับระหว่างวันได้เวอร์อย่าง คือก็ต้องสอนสารภาพนะว่าเมื่อก่อนอ่ะเราไม่ได้แบบใช้ครีมกันแดดเลยเว้ยเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยหน้าฉัน strong มากฉันดีอะไรเงี้ยแต่พออายุแบบขึ้นเลขสองอ่ะ เออ ขึ้นเลขสองอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแบบว่าเธอมันมีฝ้ามันแบบมันมันเริ่มมีกระมันเริ่มมีกระตรงเนี้ยนะคะแล้วก็พอเราแบบโตขึ้นเป็นสาวขึ้นเงี้ยเราก็เลยมารู้ว่า เออเนี่ยแหละคือผลของการที่ยูอะไม่แบบไม่ได้ทากันแดดแต่เด็กแต่น้อย อ่ะฉันก็ tap ไปนะคะ อ่ะ จากนั้นนะคะยุ่นก็เป็นคนที่บอกว่าเฮ้ยชอบงานเกานะคะชอบความ glow ของผิวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะเห็นไหมนะคะตัวนี้นะคะเป็น Artistry Studio นะคะคือ Artistry เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่า Artistry ที่เป็นกลุ่ม Skincare นะคะแล้วก็กลุ่ม Makeup นะคะแล้วก็อันนี้เป็น Artistry Studio นะคะ Collection ของเซี่ยงไฮ้นะคะซึ่งตัวนี้นะคะก็คือเป็น Primer นั่นเองนะคะตัวเนี้ย Primer เขาจะมีอยู่สองแบบให้เราเลือกจะเป็นแบบ Matte กับแบบ Glow นะคะแต่ว่าความที่เราชอบแบบว่าดูซีรีส์เกาหลีเยอะนะคะเราก็เลยจะใช้แบบว่าตัวนี้แหละนะคะอามาดู texture ของเขานะคะก็จะไม่ได้แบบว่าหนึบเหนอะข้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นแบบว่าเนื้อคล้ายๆ liquid นะคะหรือว่าว่ามันแบบ ใช้ง่ายนะพอมันไม่ได้แบบว่า หนาเกินไปอะไรเงี้ยมันก็อาจจะซึมไวๆอยู่นะทุกคน ก็ทาไปนะคะเป็นคนที่แบบเออไม่เป็นคนบ้านๆอ่ะไม่ใช้แปรงเนี่ยเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปใช้แปรงอีกทีนึงตอนแบบว่าลงพวก blush on นะนี่เกลี่ยนะคะ เห็นปะ ผิวมันจะแบบว่า glow ขึ้นฉ่ำวาวงานเกาลงเกาหลีอย่างเงี้ยนะคะ เออ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆอืมเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าเห็นผิวดิฉันใกล้ๆนะทาคอหน่อย เห็นผิวดิฉันใกล้ๆนะคะก็จะแบบว่า มีความฉ่ำเห็นไหมและเล่นแสง เออนะคะ อ่ะนะคะระหว่างเรารอ primer กับกันแดดเซ็ตตัวนะคะก็ ดิฉันก็จะ ขอกินน้ำก่อนนะคะเพราะว่าคอแห้งนะคะอ่ะแต่ว่าเราจะกินน้ำธรรมดาไม่ได้นะก็เหมือนเดิมนะคะ แก้วมาแล้วนะคะกับหลอดเหมือนเดิมนะคะทุกคนถ่ายหนังซ้ำ นะคะ ก็ทาดา คอลลาเจนนั่นเองนะคะสองซองจุกๆเลยจ้านะคะก็ บำรุงผิว นะคะจากภายในสู่ภายนอกนะทุกคน ก็ เทไปเลย ชุบ นะคะ คืออันเนี้ยมันจะเป็นคอลลาเจนที่แบบว่าช่วยแบบว่า ดูแลเรื่องผิวเลยนะนะคะก็ค่อนข้างที่จะ ดื่มง่ายไม่คาวนะคะ นะคะยุ่นสองซองนะแล้วก็กะน้ำเอาทุกคน ค่ะแบบว่าเออให้กินพอแบบ พออร่อยอะพออร่อย นะคะคือชอบตรงที่ว่ามันไม่คาวเราเคยแบบว่าตอนเด็กๆอะเราเคยแอบแม่กินคอลลาเจนแม่เว้ยแล้วแบบ นางคาวเราก็เลยไม่กินนะคะอันนี้ก็ครึ่งครึ่งแก้วนะ เดี๋ยวจะชิมก่อนว่าเป็นยังไงนะคะระหว่างแบบว่ารอให้แบบ primer เราเซ็ตตัวนะซึ่งแบบมันเซ็ตตัวแล้วมันก็ซึมค่อนข้างไวนะนะคะระหว่างนี้เราก็จะ รอไปคนไป อ่ะชิม เราว่า มันข้นไป มาเติมน้ำอีกหน่อย มันมันเหมือนน้ำหวานนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้แบบ หวานจากน้ำตาลแบบ เหมือนพวกแบบ ขนาดนั้นนะมันก็ยังมีความแบบว่า clean clean อะไรอย่างเงี้ย feeling นะรู้สึกว่ามันแบบ clean clean อยู่ เออแต่เดี๋ยวจะแต่งหน้าไปแล้วก็กินน้องไปด้วยนะคะอ่ะพอเรารอให้แบบว่าอันนี้มันเสร็จเสร็จแล้วใช่ป่ะอ่ะอย่างแรกที่ยุ่นจะลงนะคะก็จะเป็นแก้มนะ แก้มแล้วก็จะใช้ตัวนี้นะคะเป็น Studio เหมือนกันนะคะ Artistry Studio นะคะเซี่ยงไฮ้ Edition นะคะจะเป็นแบบว่า Pop Trio นะคะคือมันจะเป็นแบบว่าตลับแบบนี้ทุกคนนะคะซึ่งข้างบนนั้นจะเป็นตาจ้านะคะส่วนข้างล่างชึบมันจะเป็นแก้มนะคะแต่ดิฉันก็ชอบเอาแบบว่าแก้มกับปากมาทาด้วยกันนะเพราะมันเป็นเนื้อครีมนะคะก็เดี๋ยววันนี้เราจะใช้แก้มก่อนนะคะเทคนิคในการทำแก้มให้แบบว่าดูเด็กไม่แบบ มันเป็นตูดลิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จุ่มๆเข้าไปจุ่มๆเข้าไปนะคะอ่ะพร้อมไหมพร้อมเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีตรงเนี้ย curve แบบว่า ถ้าเกิดไม่เห็นดูดดูดปากเอา วะ มันจะมี curve ตรงนี้นะคะ ดิฉันก็จะตบตรงนี้ก่อน เออเนี่ยตบ เห็นปะตบปุ๊บ หน้าตอบใดๆคือหน้าตอบเห็นปะเห็นปะ อ่ะซ้ายอ่ะขวาคือหน้าตอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะทำเป็นแบบว่าตัว C ขึ้นปุ๊บนะคะ แล้วก็จะชิดชิดตานิดนึงนะคะ เพื่อให้แบบว่า หน้าเราดูเด็กอะไรอย่างนี้ ได้นะคะ ก็ C ชึบนะเห็นปะ เป็นตัว C นะคะ หรือจะไปวงกลมหรือจะอะไรก็แล้วแต่เห็นปะหน้าของเราก็จะมีความเป็นมิติขึ้นมาใดๆนะคะ เสร็จปุ๊บ step ที่สองนะคะ ก็แตะน้องนะคะ แตะน้องแล้วก็ทำอย่างนี้ ใกล้ คือเราเคยเห็นว่าพวกแบบ beauty blogger เงี้ยเขาชอบเอาแดงๆอะ ไปแบบว่าใกล้ๆแบบโหนกตาอะไรเงี้ยมันดูแบบหน้าเด็กขึ้นอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บนะคะ ด้วยความที่แบบว่าเราชอบแบบเลือดฝาดนะคะ เลือดฝาดก็จะแบบว่าเป็นอะไรที่แบบ ดูแล้วแบบสุขภาพดีใช่ปะก็จะทำเป็นอย่างนี้ตัว U ก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหม เออนะได้อยู่ เออนี่ โป๊อยู่นะได้อยู่นะอ่ะนะคะเสร็จปุ๊บนะดิฉันก็จะเอานิ้วของดิฉันเนี่ยนะคะ คือแบบว่าปากตอนนี้ปากมันป่วยนะทุกคนนะคะก็ขออนุญาตทาปาก ก่อนที่เราจะไปอย่างอื่น นะคะ อันนี้เกลี่ย วิธีการ จะเป็นคนชอบแบบว่าทาลิปเกินเบอร์ปากมานิดนึงแต่ไม่ได้ให้มันดูเลอะนะ ว่าเออได้อยู่เด้ออ่ะ โอเคนะคะคราวนี้จะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบคอลเลคชันใหม่ล่าสุดของน้องแบบว่าสตูดิโอ เหมือนกันนะคะแต่ว่านี่เป็นคอลเลคชันของ Los Angeles นะคะจะเป็นตัว Light Camera Face Stick นะคะตัวนี้คืออะไรนะคะตัวนี้ก็คือแบบว่าเป็นตัวไฮไลท์นะคะให้เราแบบว่ามีความเห็นป่ะทุกคนเห็นไหมเนี่ย เห็นปะมันจะมีความแบบว่า ไม่เห็นมั้งเนี่ยเออเนี่ยอ่ะจะมีความเป็นหนังปลาทูอยู่นะคะดิฉันก็จะแบบ ใช้แบบว่า ให้แบบหน้าเราดูแบบว่าเออเนี่ยเป็นหนังปลาทูนะคะดูความ glow ของแม่เบาๆนะคะ ทำจมูกนี้นะคะเสริมจมูก แล้วก็ตรงปาก นี่นะคะ เชอะ อ่ะตรงนี้นิดนึง นะ อ่ะนะคะเสร็จแล้วนะคะทุกคนนะคะแล้วก็มาแต่งตานะคะซึ่ง คือต้องบอกว่า Artistry Studio เนี่ยนางครบเครื่องจริงๆนะคะดิฉันก็เป็นแฟนคลับตั้งแต่แบบว่าหลายๆคอลเลคชันนะคะตั้งแต่นิวยอร์กนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็กระดึงนะคะอันนี้เป็น palette ที่ใช้ได้นานมากคุ้มมากปังมากเวอร์นะคะเป็น palette แบบ คือใช้ไปแล้วอะ จะปีหนึ่งแล้วมั้งเออ หมดเกลี้ยงไปหนึ่งหลุมนะคะ แล้วก็ตามมาติดๆอีกสองหลุม ซึ่งอันนี้มันยังใช้ได้อยู่ทุกคนนะคะ ก็วันนี้เราแต่งหน้าโทนแบบนูดๆใช่ปะยุ่นก็จะใช้สีตานะคะ เป็นตัวนี้นะคะ มันเป็นสีแบบว่า ส้มๆตุ่นๆ แต่ไม่ได้ตุ่นมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทาไปที่บริเวณเปลือกตา นะคะ ก็ทาเป็นแบบว่ากว้างๆเงี้ยทุกคน นะคะ ถ้าเกิดใครแบบว่าเฮ้ยไม่มั่นใจในกระบอกตาตัวเองเนี่ยก็ไปเปิด YouTube เอาเพิ่มเด้อ นะคะ เพราะวันนี้เราจะแบบว่าแต่งแบบเบาๆนะ แต่งแต่งอยู่บ้านทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่แบบว่าคัดเบ้าโอ้โหเวอร์วังขนาดนั้นนะคะ แต่เดี๋ยวแบบคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาแบบว่า เออ แต่งจัดเต็ม เนาะวันนี้เอาแบบว่า ไอ้นี่ไปก่อนเบาๆไปก่อน อ่ะนะคะ อันนี้เป็นแบบ ขอบตาล่าง ค่ะ เสร็จปุ๊บก็จะแตะตรงนี้นิดนึง นะคะ เอาไว้ทำแบบ ให้มันมีมิติทุกคน เห็นไหม มันจะดูแบบว่า เออ มีมิติขึ้น ข้างนี้ กับข้างนี้นะคะ ไม่เหมือนกัน ตาก็จะแบบว่า เออ เรียวเฉียวอะไรคันนี้ ข้างบน แต่ถ้าเกิดใครถนัดดินสอ ก็ใช้ดินสอได้นะ อ่ะ มีอะไรนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเช็ดแปรงนิดนึงนะคะ แล้วก็มันจะมีตัวเนี้ยที่มันเป็นแบบว่า วิบป๊อปอยู่อะนะยุ่นก็จะเอามาแตะตรง กระบอกตาส่วนนี้นะคะ แล้วก็เบนมาหัวตา หน้าเราจะไปแบบหนังปลาทูนะ แต่ว่าพอเรา finish look เสร็จอะทุกคนมันจะสวยมาก ถ้าเราแบบว่าถ่ายรูปอยู่ที่บ้านนะคะ อ่ะ ประมาณนี้แหละนะนะคะ แล้วก็ปัดเขียนโค้งเขียนคิ้วนะคะ แต่เนื่องด้วยว่าเราเป็นคนประหยัดนะคะ พาเลตเดิมนะคะ แต้มอันเดิมนะคะ คือยุ่นไปสักคิ้วมานะนะคะ คือไม่ได้เป๊ะอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะ เราก็แค่แบบว่าเติมส่วนที่มันอ่อนอย่างนี้ นะทุกคน ให้มันแบบว่าเออเข้มขึ้น ดูไม่โป๊ะแบบดูแบบ ไปทำคิ้วมาเหรอ เฮ้ยไม่ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย คือทำแต่สีมันลอกแล้วอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ อ่ะนะคะ ใครจะปัดมาสคาร่งคาร่าติดขนตาแล้วก็จัดการเลยนะคะ แต่ว่าเรามีตัวนี้นะคะ เป็นตัวสตูดิโอเหมือนกันนะคะ Los Angeles Edition นะคะ ตัวนี้เป็นแบบว่าจริงๆอ่ะเขาให้เอามาแบบเป็นปัดคิ้วทุกคน แต่ว่าเราเอามาปัดตาได้ด้วยนะคะ นี่หัวแปรงหัวแปรงเล็กมาก เล็กมากนะ ก็เอามาแบบว่า เสยน้องขึ้นได้นะคะแต่จริงๆต้องตัดดัดขนตาได้นะแต่บางทีเราแบบไม่ค่อยได้ดัดเนี่ย เห็นป่ะเห็นป่ะ เออนี่นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ขนตาล่าง เห็นไหม ต่อไปก็จะเป็นลิป เห็นชัดไหม เรียบร้อยแล้วนะคะก็ finish look นั่นเองนะคะโอเคก็เบาๆประมาณนี้แหละนะคะก็เป็น everyday look นะคะที่แบบแต่งตามได้ง่ายๆคือง่ายมากจริงนะแล้วก็สิ่งสำคัญที่ทำให้ลุคนี้มันดูแบบผิวฉ่ำโกลขนาดนี้นะคะก็คือไอเทมที่ยุ่นแบบว่าแนะนำไปทั้งหมดนะคะคือจริงๆอ่ะใช้ไม่ยากเลยแล้วก็ชอบที่ตัวของ Artistry Studio เขามีหลาย collection นะคะแล้วก็ให้เราใช้กันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครแบบชอบความฉ่ำวาวนะคะแบบผิวไม่มันนะนะคะคืออยากจะแนะนำจริงๆนะคะเป็นตัวนี้นะคะเป็นตัว primer ของ Artistry Studio นะคะก็อย่างที่บอกนะว่า Artistry Studio เนี่ยเขามีหลาย collection ทุกคนนะคะก็ไปเลือกซื้อได้เลยนะคะจริงๆอ่ะเราว่าเราชอบแบรนด์นี้เพราะว่าหนึ่งคือจริงๆแล้วอ่ะเขาเดิมทีเขาแบบว่าเป็นสกินแคร์ใช่ป่ะแต่พอมาทำสีสันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำค่อนข้างได้ดีนะนะคะแล้วก็ราคาแบบไม่ถึงพันอย่างเงี้ยนะคะถึงจะพันก็แบบพันนิดๆอะไรเงี้ยนะคะก็ถ้าเกิดเทียบเท่ากับ counter brand แล้วว่าเออคุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งสำคัญคือ เอ่องานผิววันนี้ที่ได้ออกมาก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้ตัวนี้นะ นี่นะคะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบ tone up ผิวเราขึ้นมานะพอพอ tone up ผิวเราอะขึ้นมามันก็เหมือนอารมณ์แบบว่าเราทารองพื้นอะเออนะคะแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าทารองพื้นหนาๆเงี้ยผิวก็ได้ผิวก็ดูแบบว่าสุขภาพดีขึ้นมาแล้วแล้วก็ปิดด้วยตัวของ primer นะคะแล้วก็คอลเลคชันทั้งหมดที่ยุ่นใช้วันนี้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งไว้นะคะในลิงก์นะแล้วก็เดี๋ยวลองไปตามดูนะคะว่าอะไรยังไงกี่บาทเรามาเริ่มแกะของกันนะคะแกะกล่องจริงๆแกะมาแล้วนะก็เดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะเป็นบางส่วนที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเออเผื่อมันเป็นไอเทมที่เพื่อนๆน่าสนใจนะคะอย่างตัวแรกตัวนี้ นะคะก็คืออันนี้จะเป็นแบบว่าตัวโคมไฟนะทุกคนนะคะเป็นโคมไฟที่เราสั่งมาเพื่อที่ว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นแบบบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยเห็นเขาใช้กันนะ นี่นะคะอันนี้เป็นสั่งมาจาก Shopee นะทุกคน อ่ะ เป็นแบบเป็นไฟอ่ะนึกออกไหมเป็นไฟที่แบบว่าเห็นคนจีนเขาชอบใช้กัน เอ้ยนี่ นี่นะคะ เออเนี่ยเราต่อไปเราก็จะมีแบบขาตั้งกล้องตั้งกล้องอะไรอย่างนี้ นะนะคะอันนี้แบบเออดีแข็งแรงอยู่นะคะก็ประมาณ น่าจะประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท นี่มีรีโมทด้วยทุกคนสั่งการได้นะคะต่อไปก็คือทะดุง อันนี้เป็นแบบว่า อุปกรณ์แต่งห้องอ่ะ นี่ดู คือแบบว่าไม่รู้หลอกเด็กหรือเปล่าไปเจอใน Shopee เหมือนกันนะคะก็ แพ็กเกจห่อไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ทุกคนนะคะ อ่ะ นี่อะไรอะ อวกาศเหรอ <laughs> อ๋อ มันต้องใส่ถ่านตรงนี้นะคะ เดี๋ยวต้องไปเอาว่าตัวหมุนหมุนออกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวบอกว่าเออ เดี๋ยวจะถ่ายให้นะคะ มันคือยังไงมันทำงานยังไง อ๋อ ตรงนี้นางจะมีไฟ เห็นไหม ตรงนี้นางจะมีไฟแล้วนางก็จะยิงมา เจอแถบเนี้ย ก็ขอให้มันเป็นแบบในรูปนะ เห็นไหมนะคะ เขาส่งมาให้อ่ะ แล้วเราก็แบบ มีกงมีการ์ดด้วยนะ ริโกะนะคะ เป็นอันนี้เป็นริโกะนะคะ เป็น Pure White Powder Foundation แป้งแข็งผสมรองพื้น อ่า นะคะ ของน้องชาติ เออ ของน้องชาตินะคะ ซึ่งน่ารักมากทุกคน นะคะ นี่ นี่นะคะ ก็ มีทั้งหมด สามเฉดสีด้วยกันนะ มีสีศูนย์หนึ่งนะคะ คิดว่าน่าจะไล่ระดับแบบปกตินะ ก็คือแบบขาวกลาง แล้วก็ค่อนข้างผิวเข้มอะไรเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสก็ค่อยมาลองกันนะคะ นะคะ อันนี้เป็นซิลิโคนแปะจุก ของคุณอายตานั่นเองนะคะ ซึ่งแบบเขาส่งมาให้เอ่อสองอันนะที่แบบ ได้เลยอะโอเคมากนะคะ เฮ้ย มันเป็นซิลิโคนแบบว่า แปะน้องเวลาที่แบบเราอยากโนบราอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะเดี๋ยวแปะให้ดู ใส่เข้าไป อุ้ย ขึ้นกับผิวเลยทุกคน ดูดิ เฮ้ยได้ อันนี้ดี เฮ้ย ได้ ได้ อันนี้ดี อันนี้ดีนะคะ เห็นปะ พอแปะปุ๊บอะเนี่ย แต่ว่าเราเห็นในรีวิวหลายๆอันนะ เขาแบบเอาสเปรย์ฉีดด้วยนะ แบบไม่หลุด ไม่หลุด ดีวันหลัง วันหลังไปทะเลนะ ก็จะเอาน้องไปด้วยนะคะ เนี่ย ดึงออกง่ายมากนะคะ เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี ถุง กระเป๋า ของลังโคมนะคะ ลังโคม X กับ แบรนด์ มิลินเหรอ นะคะ นี่ น่ารักปะ น่ารักปะ ได้อยู่นะ นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ได้มานะคะ เป็นแชมพูกับครีมนวดของ Yves Rocher นะคะ แล้วก็มีเซรั่มด้วยนะคะ ได้อันนี้มาด้วยนะคะ เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะนะคะ แบบพกพานะคะ มีแบบว่า ทั้งสเปรย์แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ จริงๆเราได้มาทั้งหมดสี่กลิ่นนะ แต่ว่าเราให้แบบ คุณแม่ไปใช้บ้างแล้วนะคะ แล้วก็ อ่ะอันนี้นะคะ เป็นสเปรย์นะคะ เป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะ ที่ทำมาจากดอกกุหลาบนะคะ อันนี้ดีมากนะ เวลาแบบร้อนๆนะทุกคน เราฉีด Super Shade มี Mirror Gloss นะคะ มีสองสีแล้วก็ยังไม่ได้แกะใช้เลย แต่ว่าเดี๋ยวไว้จะลองนะ น้อง Jergens นะคะ เป็นตัว Brightening Lotion นะคะ ออกใหม่นะ เป็น Body Serum เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง นะคะ พี เอ สองบวกนะคะ ก็ น่าจะเป็นปกติ Jergens เราก็จะแบบว่ารู้จักกันในนามแบบว่าของไอ้นี่อยู่แล้ว ของโลชั่นอยู่แล้วเนาะ แต่เขาบอกว่ามัน tone up อะทุกคน tone up สว่างขึ้นเบอร์หนึ่งก็ได้อยู่นะ เห็นปะเออหอมซึมไวดีนะคะ แต่ว่า เอส พี เอฟ แบบยี่สิบสองอะก็คงแบบเบาๆอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้เยอะเวอร์วังอะไรเกินไปนะมา Good Night นะคะ อันนี้ก็ส่งมาให้เราเหมือนกันนะคะ แบรนด์เกาหลีเนาะนะคะ จริงๆ อันนี้คือแบบรีวิวเยอะเหมือนกันนะนะ ก็ไว้มีโอกาส ก็อาจจะได้เอามาแบ่งปันบ้างอะไรบ้างนะนี่เลยนะคะ เป็นครีมอาบน้ำหรอครีมอาบน้ำนะคะของ ของ The Face Shop อ่า The Face Shop นะคะเขาก็ส่งมาให้เรานะนะคะ ทั้งหมดสามสีสามสีสามกลิ่นคงคงสามสูตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กลิ่นโอเคอยู่นะ โอเคไม่แย่ไม่แย่นะคะ เห็นว่าเมื่อกี้ที่บอกอะว่า อันนี้มันเป็นแบบเครื่องพ่นไอน้ำอะทุกคน Shopee เหมือนกันจ้ะ แต่เราเราเราเอาไปแบบลองใช้แล้วนะ ว่าแบบได้ไหมน้ำมันหมดไปเหมือนกันนะคะ เนี่ยเขาก็จะให้แบบว่าคือแต่มันต้องมันข้อเสียมันคือมันเสียบต้องเสียบปลั๊กอะต้องเสียบแบบ ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเอาน้ำใส่ แล้วก็เอานี้ปิดปิดเสร็จปุ๊บก็กดปุ่มแล้วน้องน้องก็แบบฟู่ออกมาจากตรงเนี้ยเออเนาะก็ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเออก็โอเคก็แบบว่า สบายสบายผ่อนคลายสไตล์มินิมอลได้อะไรเงี้ยนะคะนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเราไม่ได้แบบว่าเขาส่งมาให้นะเขาเชิญเราไปอีเวนต์ซึ่งแบบนานแล้วเหมือนกันแล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลยทุกคน palette จะเต็มนะคะอ๋อแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะก็ proudly to present นะคะก็คืออายตานะคะอายตา Lash นั่นเองก็คือขนตาของอายตานั่นเองนะคะ ก็ส่งมาให้เยอะมากทุกคนนะคะ เราใส่คือปกติเวลายุ่นแต่งหน้าจัดเต็มก็คือจะใช้ของแบบอายตาอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบอะไรที่แบบสะดวกมากทุกคนนะ ก็คือมันเป็นขนตาแม่เหล็ก มันเป็นขนตาแม่เหล็กเว้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปแบบรีวิวเต็มๆอีกทีนึงก็คือไอตัวเนี้ยไอตัวที่มันเป็นเหมือนอายไลเนอร์เขาอะเอาออกมาให้ดู ไอตัวเนี้ยที่มันเป็นเหมือนอายไลเนอร์เขาอะมันเป็นแบบเหมือนเป็นแม่เหล็กอะนะ พอเราแบบว่าเออกรีดกรีดเสร็จเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วก็ตัวของขนตาน้องอะขนตาอายไลเนอร์เอขนตาเขาอะมันจะมีแบบเป็นแม่เหล็กตรงเนี้ยเห็นปะ เป็นแม่เหล็กอะแล้วแบบติดเข้าไปปุ๊บอะเอ้ยสวยขึ้นมาทันทีเลยอะนะแล้วเราใช้บ่อยมากนะคะ เสียดายอย่างเดียวก็คือ อยากให้เขาขายแบบไอเนี้ย แยกอีกทีหนึ่งเพราะว่าพอไอ้นี่มันแห้งอ่ะมันมันกรีดไม่ได้ แล้วก็ขนตาบางทีเราแบบไม่ได้ติดบ่อยอย่างเงี้ยก็เสียดายนะคะก็ นี่แหละนะคะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นของในแต่ละอาทิตย์ที่เราจะต้องมานั่งแกะกล่องกันนะคะ ก็ทุกๆวันเนี่ยก็จะมีพัสดุส่งมาแต่ว่ายุ่นเองก็เลือกที่จะแกะทุกๆวันอาทิตย์หรือวันเสาร์หรืออะไรเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะเอามาดูว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีหลายๆแบรนด์นะก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ที่แบบส่งมาแล้วก็เอ็นดูเรานะคะคุณแบรนด์ทุกคนด้วยนะคะ ทุกแบรนด์เลยน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดมีอะไรที่แบบว่าเราไม่ได้รีวิวหรือว่าเราตกหล่นนี่ก็ทักมาได้เลยนะนะคะ โอเคนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะ อยากจะให้แบบว่าเอ่ออัปเดตละกันนะคะว่าเออแบบอยู่บ้านนะคะ นอกจากแบบว่าทำธุรกิจไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะ meeting ประชุมทำอะไรอีกนะคะ ก็เนาะก็บางทีก็ต้องรับบทเป็น beauty blogger นะคะ เพราะว่าเราก็มีส่วนหนึ่งก็คือมีแบรนด์ส่งของมาให้ แล้วก็เป็นเหมือนแบบ อินฟลูเอนเซอร์ตัวเล็กๆนะคะ อยู่ใน Twitter นะคะ Twitter ก็คือชื่อ เจ เค ที Reviewer นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คิดว่าประมาณนี้แหละนะคะ ก็ ก่อนจะไปพูดไปเยอะมากเลยคอแห้งนะคะ ก็กินคอลลาเจนก่อน ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์แล้วเดี๋ยวรอบหน้าของที่ยุ่นแบบว่า แต่ละชิ้นแต่ละอันอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสจะมาลงรายละเอียดลึกๆอีกทีหนึ่งเนาะนะคะ แล้วก็รอบหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่งหน้าเป็นลุคอะไรดีนะคะ นี่ก็ จบละนะคะสำหรับลุค เบาๆนะคะ everyday look ในสไตล์ work from home นะคะ อยู่บ้านทำอะไรนะคะ ก็วันนี้ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ฝาก subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนไม่ให้ทุกคนพลาดคลิปของยุ่นในรายสัปดาห์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ช่องนะคะ One Day with Yun เรื่องวุ่นๆของ เจ เค ที ค่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ